แปลกจริงๆสมณะอยู่ข้างหน้าเราเดินไปเรื่อยๆนี่เราวิ่งตามมาตั้งไกลจนจะหมดแรงแล้วแต่ทำไมไม่ทันสักทีโอ,โอ,โอสมณะหยุดก่อนหยุดก่อนสมณะเราหยุดแล้วแต่ท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด ท่านเป็นบรรพชิตควรพูดแต่คำสัตย์ในเมื่อท่านยังก้าวเท้าเดินอยู่เหตุใดจึงบอกว่าหยุดแล้วแต่ข้านั้นหยุดยืนอยู่นี่แล้วทำไมยังบอกว่าไม่หยุดอหิงสก,กะเราหยุดแล้วคือหยุดข่าหยุดเบียดเบียนหยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางทุจริตทุกประการตัวท่านนั่นละที่ยังไม่หยุดเพราะยังไม่หยุดฆ่าไม่หยุดเบียดเบียนไม่หยุดแสวงหาในทางที่ผิดไม่หยุดดำเนินไปในทางทุจริตในมือของท่านยังถือดาบอยู่เหตุใดท่านจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว วาจาที่ท่านกล่าวเป็นอมตะว,วาจาที่ไม่เคยมีในที่ใดแม้แต่ที่สำนักอาจารย์ของข้าอาหิงสกศัพรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาดาบที่เธอเคยถืออยู่มาบัดนี้เธอวางลงแล้วอกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมองกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมาเมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใสเบิกบานเธอจงหมันบำเพ็ญกุศลรักษาศีลร,รักษาใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่ทุกขณะเธอ นับแต่นี้ไปข้าพระพุทธองค์ขอถวายตัวในพระพุทธศาสนาขอพระพุทธองค์ได้ทรงโปรดบรรพาชาให้ด้วยเถิด